สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าจงเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้าจงสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะและน้าจงเพิ่นก็ได้เว้าสู่สาวหนิงฟังข่าวๆค่ะ ว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นล้อสิบเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปรับเสด็จล่อสิบค่ะท่านผู้ชมค่ะ และตัวเลขที่เพิ่นสิได้มาฝากท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าจงพร้อมๆกับสาวนิ้งเนาะค่ะค่ะ ตอนนี้น้าจงเพิ่นก็ได้นั่งถ่าเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้าจงพร้อมๆกันเลยค่ะไปสวัสดีค่ะน้าจงค่ะ
สวัสดีครับน้าจงครับสวัสดี
อ่าสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
มื้อนี้ช่องสาวนิ้งพารวย
ต้องพูน channel ครับผม
ค่ะกลับมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าจงเป็นโค้งสุดท้ายค่ะน้าจงฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเลยค่ะ
อ่า ฝันว่ามีคนผู้ชาย
ค่ะ
มา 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 มาถาม
ค่ะ
ไปไปไปแล้วว่า ไปรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นสิมา
อื
อืม
ม
ก็เลยว่าห่วยเขาว่าจั่งซั้นไปก็ไปก็เลยว่า
ค่ะ
เคยไป ไปก็ไปรออยู่สักพักหนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็มีรถขบวนเพิ่นมา รถขบวนมาเพิ่นก็เอิ้นใส่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ มาแล้วก็ ก็เลยเพิ่นก็คอยมาเห็นคนหลายๆมาเห็นราษฎรเพิ่นมารอท่า
ครับ
รับเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ชะลอรถ บาดนี้ก็เลยพากันฮ้องขึ้น พากันฮ้องขึ้นติล่ะพากันเอิ้นใส่ติล่ะว่าเอิ้นใส่ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญขึ้นเอิ้นชูมือขึ้นกัน
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เพิ่นก็ยิ้มให้
ครับ
เพิ่นเพิ่นก็ยิ้มให้
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ลงจากรถใดเพิ่นยิ้มให้ซื่อๆเพิ่นก็ชะลอยิ้มให้
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มออกมาจากกระจกรถเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ล้อใดคะ
รอสิบรอสิบรอสิบพระราชินี
รัชกาลล้อสิบเนาะค่ะ อืม กับพระราชินี
แต่ว่ารถนั่นประมาณที่เห็นเห็นนั่นหกเจ็ดคันอยู่ดอก
ครับ
หกเจ็ดคันอยู่
ค่ะ
รถเพิ่นนั่นสิอยู่เพิ่นเพิ่นนั่นเป็นเป็นผู้เป็นคันที่สอง
รถตามตามเสด็จเนาะ ค่ะ
คันแรกนั่นคือสิเป็น เป็นผู้ติดตามเพิ่นบ่จักล่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นนั่นอยู่อยู่คันที่สอง
ค่ะ
เพิ่นเปิดกระจกเพิ่นแนมเข้ามายิ้มให้
อืม ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะเนาะ
อ่าแม่นแม่น
ค่ะ เป็นโชคเป็นบุญค่ะ
ถ้ามันโชคนำ ก็มาคิดเบิ่งแล้วก็เลยรู้เมื่อรู้เมื่อขึ้นมา
ค่ะ
โอ้ยฝันตัวนี่แต่ว่ามันว่ามันเรื่องจริง
อืม
ในความฝันนั่นว่ามันเรื่องจริงบัดนี้รู้เมื่อมาเพิ่นฝันฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว
บ่แม่น สิได้โชคใหญ่ ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะท่านผู้ชม
กับพระราชินี แม่
เสียงฝนค่ะ ฝนกำลังสิมาค่ะ เสียงน้ำฝนเนาะค่ะย้อยลงหลังคาค่ะ ดังปอกแป๊กปอกแป๊กค่ะ
บานนี้ ตัวเลขล่ะครับน้าจง
คิดว่า
สิมีตัวใด
สิเพิ่นสิสิออกอายุเพิ่นบ่หรือว่า แต่แน่ๆนี่เพิ่นเพิ่นเป็นเป็นคันที่สองเนาะ คันแรกนั่น
บ่เอาอายุเพิ่นบ่คะ
มัน
อายุเพิ่นกับ
มันออกอายุเพิ่นบ่หรือจั่งใด
รสิบค่ะ
ร สิบแต่ว่าเพิ่น
รัชกาลที่สิบ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่ครับ
อาจจะเป็นหนึ่งอยู่มีหนึ่งนั่นล่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ
อาจจะเป็นจั่งซั้นล่ะ
ถ้าให้นาจงตีนาจงสิตีเป็นตัวไหนคะ
ก็มักอยู่มักมักหนึ่งมักหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะมักหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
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 สามโต
นะครับ
เลขสามตัวหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับ
บ้านถ้าสองโตล่ะคะ
สองตัวก็ หนึ่งศูนย์นี่นะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะครับ
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเลขอายุเพิ่นล่ะคะ เอาอยู่บ่
เลขอายุเพิ่นก็เจ็ดสิบ แต่มันยาวขึ้นมาก็เจ็ดสิบสองออกมาปีเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบเพิ่นข่าวมันก็
เจ็ด อายุ
อายุเจ้าซ่านรอสิบ
ล่อสิบ
แต่ว่าแปลกแต่ว่าเพิ่นเป็นขั้นที่สองนี่นะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ขั้นแรกมันแม่นของเพิ่น
อืม
ขั้นสองเพิ่นอยู่ขั้นขั้นที่สอง
ค่ะ
แต่ว่าเลขนี้มีหนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
หนึ่งออกหน้า
อาจารย์เก้าหนึ่งศูนย์นาะครับน้าจง
หนึ่งศูนย์ซะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม
นั่นแม่นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
บาดนี้ตัวเก่าล่ะคะ
คือ
ยังยังมั่นใจบ่ตัวที่ฝันว่า
ก็ส่วนไปกินเนี่ยไปกินศพบ่กินเนื้อศพนะครับ
ฝันว่าเห็น เขาส่วนไปกินศพค่ะ
ห่วย
ตอนนั้นยังมั่นใจบ่น้าจง
ตัวยังมั่นใจตัวนั้นแหละ
มั่นใจแม่นบ่คะ
มั่นใจตัวนั้นแหละเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยคือสิเป็นเพิ่นนำให้ไปเบิ่งถ้าว่าเอาโศกมาให้ก็ว่า
กับตัวเดียวกันเนาะค่ะ ตัวเดียวกันกับ
ตัวเดียวกัน
ที่นาจงฝันเห็น
อ่า
พระเจ้าอยู่หัวเนาะค่ะ
อ่า
ก็เป็นตัวเดียวกันเพราะว่าหยังเพราะว่า ตัวแรกที่นาจงฝันเห็น คนกินศพเนาะค่ะ คนกินศพก็หนึ่งศูนย์สี่
แม่น อ่า
หนึ่งสี่ศูนย์และตัวนี้ล่าสุดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายนาจงก็ฝันเห็น
อ่า
ล่อสิบ
ร สิบ
ค่ะ
กับพระราชินี
ล่อสิบ กับพระราชินีเนาะค่ะ
เพิ่นนั่งนำกันเป็นขั้นที่สองของเพิ่น
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะถ้าถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแตกต่างจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม
อ่า
ค่ะ
จะตีเป็นตัวใดก็ ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความฝันของน้าจงเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังครับผม
ค่ะนาจงเพิ่นกตีให้เนาะค่ะ เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์เจ็ดเลขของนาจงเพิ่นให้มาสามโตวค่ะ เลขสองโตวก็เป็นหนึ่งศูนย์เพิ่นว่าค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี สิตีแตกต่างจากนาจงก็สามารถตีได้และคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ค่ะ ค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะ ช่องสาวหนิงพารวยก็ขอขอบคุณนะจงหลายๆเด้อค่ะ ที่นะจงบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับนะจงสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณนะจงค่ะขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของนาจงค่ะนาจงเพิ่นก็ได้ฝันเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น ล่อซิบค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นล่อซิบฝันว่าได้ไปรับเสด็จล่อสิบเนาะค่ะ ค่าเลขที่นาจง เพิ่นให้มาค่ะก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ในโค้งสุดท้ายค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ เลขผีบอกค่ะหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์ที่ เพิ่นฝันคลิปแรกเนาะค่ะ ฝันว่า มีคนส่วนไปกินศพคนค่ะ ค่ะ เลขที่ผีบอกก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ค่ะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนาจงเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับนาจงเบิดสุขูสุคนค่ะก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะ ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะจังสีบ่พลาดโชคใหญ่รางวัลใหญ่กับนาจงเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ